เอาผู้ใดที่บอกก่อนแต่ละผู้ใดที่บอกก่อน
เอาไอเดีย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 ใส่ล่ะ
เบ้าก่อน
บอกบอผู้สิบอกก้อนไก่ผัวบอกก้อนแล้วเนาะ
ยังเกาะแม่นเหรอเนาะ
สามีเพิ่นแหม
มาตีเอาให้พ่อก่อนดีกว่าให้พ่อก่อนพ่อครับวันเกิดคุณแม่ครับ
ปะปีกับหม่ามี้
พ่อจะสั่น
ขอโทษหลายๆที่จำมันเกิดเมียเจะของบ่ได้
ไม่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 ว่ามือขึ้นบอกว่าประหันพ่อไฟดับ พ่อดาบสอแลนหาสางไฟ มันกำลังไหลอยู่ปล่อยมันดับเห็นหนังมาสัตว์แลนวนหนาววนหลังเลยจะบอกว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดขอโทษนะพ่อ
อีดีดิบ่ได้บอกบ่ได้บอกเลย
ผมสั่งปิดเองเมื่อกี้ผมกับหัวหน้าเติมสั่งปิด
ถือว่าอายุเนี่ยถือว่า
บ่ปานนั้นติ
ถือว่า
ถือว่า
บ่ถึก
นี่หนาอ่อนอยู่
อ้า
ว่าถือนะว่ากันเราเองเรื่องว่าถามอายุ
ขอให้
บ่ถึกบ่ถึก
ให้ไผ
ให้
พ่อดี
สีภรรยาเนี่ยมีความสุขอืมเฮ็ดสิ่งใดก็ตามเพิ่นคิดได้ล่ะ
เอาขึ้นมาทางซ้าย
อยากรวยก็รวยอยากหยังก็ว่าไปมาล่ะแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกๆคนอ่าที่ร่วมกันต่อสู้มาก็ขอให้มีความสุขถือเค้กที่ยังมาอยู่นี่ลูกเต้าเรื่องใหม่เรื่องเก่าเรื่องสุขทุกคนอยู่นี่ขอให้มีความสุขอ่าซึ่งอ่าทุกคนก็มีแต่ผู้อ่าร่วมกันมาตั้งแต่จะว่าจักปีแล้วบัดนี้ก็ทุกอย่างก็ขอให้ลูกทุกเต้าคิดแต่ยังสมความมุ่งมั่นปรารถนาส่วนทุกอย่างเด้อสีภรรยาก็อืม
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้ม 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 หอม
หอมเลย
หอม
หอมแก้ม
เพิ่นว่าสีภรรยากับกรุณาอย่าห้ามกันเด้ออยู่น้ำกันดี
บอยยามรถนั่งรถตู้ไปต้องกันแหมอย่า
เออ
จะให้ไปคือกันโอ้ครับครับเข้าใจโซเฟอร์เข้าใจอยู่ว่าจะคือ
บอกเพิ่นรู้เพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นเข้าใจแล้ว
หอมให้เพิ่นแหน่
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ให้สีภรรยามีความสุขแล้วก็ลูกทุกคนก็ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอ่าซึ่งในระยะนี้ก็สู้สู้สู้จนกว่าสำเร็จเด้อล่ะเด้อ Happy birthday to you
อันนี้พ่อแม่อันนี้เอาว่าไปแต่เสิร์ฟโมที่ซื้อน้องไอ้มานี่มา
ขอให้แม่อิ๋วเป่าเค้กให้แล้วทุกก้อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่มันหลายเค้กเลย ลูกสาวมา
เพื่อความเป็นสิริมงคล
น้องไอ้มาเป่าอันนี้มาไทยเป่าอันนี้
สุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกๆที่งานประถมไปจนกว่าจะพ้นละ
แมนครับป้า
ร้อยปีพันปีพ้นละ
พี่น้องรวมอวยพรทั้งในสดเด้อครับผมอวยพรให้คุณแม่นะครับ
ขอบคุณพี่น้อง พี่น้องทางไลฟ์สดกับซอยอวยพรกับอวยพรน้ำกันพ่อดามกับเว้าพ่อเก่งเพิ่นเว้าพ่อเก่งดอกอ่าแต่แต่ข้อตกลงยังตกลงเหมือนเดิมนะครับ อ่าท่านห้าร้อยพ่อโฆษกประดิษฐ์ลำซิ่งตอนนี้449แล้ว อีกหน่อยๆก็ฮอดห้าร้อยซอยแช่ฮอดห้าร้อย
พี่คิงพี่คิงโอนโอนไปของ
เอาเป่าเค้กให้ไม่ได้ก่อนแล้วก่อนแล้ว
โอนให้ลูกแอดดี้ก็ได้ วันนี้
อย่ามาแอบดีเขาขอเจ้าให้พอเจ้ายังไม่มันเกิดแม่ต้องเฮ็ดเลยเบิดทุกอย่างเลย
วางก่อนวางก่อนนี่จับตรง
ไม่ยัง
แม่เป่าเค้กก่อนให้แล้วครับ
นี้ก็ได้พี่พี่พี่เอาตรงนี้เลย พี่โปพี่โปเอาตรงนี้เลยครับ ยาวตรงนี้เลยครับลูก
สาธุเด้
นะไปได้มีต้นไม้ด้วย
อเอามอบไปสิมอบ ผู้ใดมอบเค้กเด้อแม่เด้อมือไล่สดแม่ก็อย่าลืมเด้ออ่า อันนี้ก็อ่า
ลูกเอ็ดดี้ลูกเอ็ดดี้
มอบเค้กไปแล้วก็ให้ลูกเบิกขึ้นได้ผู้ละร้อยล้านพันล้านเด้อ
ได้หลายๆก็จะรีบมีพลอยแม่ได้กำลัง
ครับขอขออนุญาตเป็นเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนศิลปินนะครับอวยพ่อที่แม่เด้อ
อ่าให้พ่อดิบพ่อดิบอวยพรเป็นตัวแทนของน้องๆทุกคนเลย
ครับ นะครับ ครับ ครับมื้อนี้นะครับ เป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของแม่อิ๋วแม่ซึ่งให้สุยางสำหรับลูก แม่นะครับ ซึ่งให้ความหักให้เงิน ให้การดูแลลูกๆ เป็นคู่ชีวิตของพ่อดาบสอ เป็นล่มโพล่มไทรเป็นไส้ต้นใหญ่เป็นผู้ใบหนาให้ลูกให้เต้าได้เพิ่งผ้าอาศัย ขัดสนอีหยังบ่มีความสุขอีหยังแม่ให้พ่อให้ขออวยพรให้ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ จงมีแต่ความสุขความเจริญ เป็นลมโพลมไส้ของลูกของเต่าตลอดไปครับคุณแม่ครับ คุณพ่อด้วยนะครับ ผมขอตัวแทนผม
พร้อมเด้อครับ
แม่เรานิดนึง
อ่า
เห็นเห็นเห็นพี่กึ่งนะ เห็นเห็นแม่
อ่าให้ให้ให้น้องอ้นกับน้องอาร์มครับ พี่อ้นกับอาร์มบอบอมาอ๋อบอไปหยังครับเอาเอาเอาออกสักคนก็ได้
เอามาเด้อ
นะครับให้ให้อ้นกับอาร์มนะครับ ตั้งกล้องตรงๆไว้เลยนะครับหัวหน้าอ้นหัวหน้าอาร์มไปลูกไส้มาก
เอาแม่ครับขอวันเกิดครับ
มาน้องกันทั้งสองเลยเร็วๆ.